สบายดีสุคูสุคนเนาะพี่น้องป้องปาย ที่กำลังติดตามอยู่ทางช่อง YouTube ตุ้ยบ้านนา Channel มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเกลือปลานำกันเนาะ <laughs> เกลือปลาอยู่หนองข้างนานี่แหละพี่น้อง เออ ขอใส่สูตรอาหารเป็นหัวอาหารนิวฮบความหวังไหมเนาะ มาเบิ่งนำกันเลย ก่อนเมื่อเขาก็เอาหัวอาหารก่อนเนาะ ไปลงหาหนอง อาหารอยู่นี่ เป็นห้อง ห้องชั้นใต้ดิน เก็บเครื่อง ห้องเก็บเครื่องแบบ มันยุบมันยะเนาะ เบิ่งสิพามาเบิ่งสูตรอาหารเนาะ เราใช้สูตรอาหารตัวนี้ เนาะ เป็นอาหารปลา เป็นอาหารปลารวมเนาะโปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากบริษัทความหวังใหม่ อ่ารหัสแปดสามแปดเนาะตัวนี้ แปดสามแปด เบิ่งทางนั้น นะ ให้ผลดีสำหรับชาวเกษตรกรให้ผลประโยชน์สำหรับผู้บริโภคเนาะ โปรตีนอยู่นี่พี่น้อง โปรตีนนี่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อหาเพิ่นได้เนาะ บริษัทความหวังใหม่ ตอนนี้เขาก็ได้อาหารแล้วเนาะเดี๋ยวน้อยเขาสิ พาไปเกลือปลานำกันเบิ่งว่าปลาสิขึ้นมาหลายบ่กินอาหารดีบ่เนาะ เนาะ หลังจากเขาได้อาหารแล้วเขาก็ สิย่างลงไปหาน้องเนาะ ตอนนี้เป็นนา หัวอาหารอยู่ข้างนี้เนาะ เหือนกำลังตั้งยังบ่แล้วพี่น้องเลย <laughs> ก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นนาอยู่ข้างเฮือนเนาะแคมเฮือน แล้วก็จกหนองอยู่ข้างทางนั้น เนาะผมปล่อยปลาไว้แล้ว เราสิไปเบิ่งนำกันเนาะ ว่าปลามันสิขึ้นมาหลายบ่
จางหาย คอยคำลงแรงไปหาลอดทงจับเขียดจีนายฝนตกมาเฮ็ดนาเฮ็ดไห้บ่ต้องหนีไกลจากถิ่นบ้านนา
ตอนนี้เรามาฮอดหนองปลาแล้วเนาะ มาสังเกตโดยรอบน้ำกัน ยาวประมาณ สี่สิบเมตรเนาะตัวนี้เนาะกว้างประมาณสิบเมตร สิบคูณสี่สิบเนาะ เนาะ นี่น้องเขาจะใต้ไฟ ไม้ดอกหนึ่ง เพื่อว่ามีแมงไม้มีหยัง มาต่อให้มันตกลงไปให้เป็นอาหารของปลา โอ้อาหารเบิดแล้วนี่มาเบิ่งปลานำกันบัดนี้ โอ้สงสัยหิวแห้งแล้วนี่ ลองว่านบ้างเนาะแล้วมันสิขึ้นมาหลายส่ำใด
มาเด้อพากันมาโฮมเต่าบ้านนาเฮาเกินว่ามวน
ตักอาหารก่อนเนาะ
ส่วนเอาแห้งไว้บาดเมื่อดำคำเอ่ย อยากให้เมื่อเมาเกอลง
หิวแห้งหิวแห้ง
ใหญ่
ปลายังน้อยเนาะหากระป้อยพี่น้อง
ให้กลับบ้านอีพ่อเฮาให้เมื่อบ้านอีแม่เฮา
มีทั้งปลาในคำแด้ปลานิลแด้ ปลาปากแด้ฮะ ผสมผสาน
คักแค่นาสวรรค์บ้านนาเมืองคนจริงใจ ถึงบ่มีแสงสีวิไลแต่ทานน้ำใจ บ่เคยจางหาย คอยคำลงแรงไปหาลอดทงจับเขียดจีนายฝนตกมาเฮ็ดนา
ลองบ้านนี้เบิ่งเนาะ สิมาส่ำใด
เฮ็ดไห้บ่ต้องหนีไกลจากถิ่นบ้านนา
เดี๋ยวเราย่างไป บ้านทางนั้นตึมเนาะ คือว่ามันมาบ่หมด สิมากินอยู่ทางนี้ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ก็เลี้ยงไว้พอได้แยงเนาะ พอได้ซิดเบ็ดพอได้บ้านแห่ เออยามมีหมู่มีคู่ แล้วพี่น้องปองปายมา ลินมาเที่ยวมาลินมา ม่วนนำก็พอได้
สร้าง
ในบ้าน
แค่น้อแม่
สู้กันกินนะ
ให้มาเห็น
บ่ได้ขายดอก
ต่างก็สมเสยว่าเป็นแดนแคว้นพัฒ
ใครยังมายามก็มาได้เด้อ สิบ้านแห่สู่กิน
มีหลายชนเผ่า
บ้านแห่เอาปลาสู่กิน
สามัคคีปองดองสร้างสา
ฝนตกลิน ติดต่อกันเกือบ
ใจกลางภาครัฐ
ข้อสองสามทิศละน้ำนองก็ขึ้นหลายตอนนี้
สาวภาษาต่างก็
เกือบสิล้นคันแล้วทางนั้น
เป็น
ปกติเนี่ยจะเห็นคันประมาณเมตร
สมบูรณ์ไปหมดทุกอย่าง
ปลายสองเมตรนะความสูง
ทั้งเข้าของเครื่องใช้
แต่ตอนนี้เลี้ยวไปทางนั้น
เงินมีว่างขายบริกา
รู้สึกว่า ยังประมาณห้าสิบเซน
ร อาหารการกินนับบ่สิ้นมีหลายบริ
ย่างไปต่อเนาะไปบ้านมาโซนทางนี้
บ้านนาเนาะผม
ปลาขึ้นหลายบ่
ผสมประสาน
มื้อนี้มาเกลือไต้เวนเด้อากาศดีเนาะ
อาหารหลาย
ฝนเสาตก บางแรง มื้อนี้ก็ตกหมดมื้อพี่น้อง
พี่น้อง
ปลาสะเสา
เที่ยวต่อ ไปมาอย่ ได้ไกลเว้น ขึ้นไปสีเขียว ตั้งสูงสง่างามเด่น
ปลาเริ่มขึ้นมาแล้ว ยังบ่ทันใหญ่ปานใด
ท่านได้มาก็จะพบเห็นอย่าได้กลายเว้น
ก็ พอดีปิ้ง <laughs>
แวะจุดพักเศร้า
ผู้ใดจะมายามก็มาได้เด้อ
ท่านมายามเช้า
ติดต่อหารถ
ยามสวยหรือว่ายามบ่าย ตลาดเฮาเพิ่นก็เปิดขายห้าโมงเช้าเท่าหกโมง
ข้างนอกนี่ก็เป็นนาเนาะ
แลง เว้าเรื่องของ
ช่วงแล้วนี่ก็เกือบตายนาก็ได้
ทั้งแมงดาแมงแค
แห้งแล้งฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย
จีอ่อจีนายเห็ดปวกหมากแตง
ช่วงนี้ฝนตกลิ้นก็ใครได้
หอมแซ่บแห้ง
พอมีน้ำ
สดใหม่ทุกวัน
หล่อเลี้ยง บรรยากาศก็ดีอยู่เนาะผู้ใดมีโอกาสก็ อย่าทำข้าวกันได้เนาะ หลังจากเขาว่านอาหารไปแล้วเขาก็มาสังเกตเบิ่งเนาะ มันกินดีบ่เนาะ ลองเลาะเบิ่งกับคืนเบิ่งเนาะ อาหารเกลี้ยงพี่น้องเอ้ย ถือว่ากินดีอยู่ได้อาหารนี่ก็ได้ ปลาหากระป้อยก็ ถือว่าใหญ่ไวอยู่เลย <laughs> บ่เหลือจักเม็ดเลยแถวนี้ ยังลอยมาหาทึดๆยังหิวยังบ่อิ่มเทื่อ <laughs> อาหารแซ่บบ่
หอดยามฝนมาท่งให้ท่งนาเสียงเขียดนั่นนอง
คลิปนี้ก็ จบเพียงส่ำนี้เนาะขอขอบใจทุกคนที่ให้กำลังใจ
เกี่ยมคาดเกี่ยมไทยชาวนาพี่น้อง
ติดตามตุ้ยบ้านนา
เกี่ยมเอาเข้าของ
มาโดยตลอดเนาะ
ลงสู่ทุ่งนา
ก็สิพยายามสร้างผลงานเพลงใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะ
ฟ้าตกฝนดี ปีนี้
ตอนนี้ก็
ถึกใจสาวนา
ถือว่าแต่งเนื้อได้แล้ว
ควายบักตู
เออกำลังเข้าห้องอัด
ดีใจแท้นะ
ไวๆนี้เนาะ เตรียมพบได้
หอดยามฝนมา
เออจะเป็น
กินหญ้าเขียว
เพลงซ่าๆวันนี้เป็นจังหวะโบลิโลแบบซึ้งๆเนาะ
ป่าหอย
กินใจกินใจ
ส่วนกัน
อย่าลืมติดตามกันด้วยกันเด้อ
เที่ยวส้มฝน
อ่าขอขอบใจ
ใหม่ กบเขียดห้องส่งเสียงขึ้นไป พญาแถนใด ปล่อยฝนลงมา ผักหวานผักติ๋วทั้งหน่อไม้แตกหน่องอกมาเป็นตาสะอ่อนชีวิตบ้านนานี่แหละเพิ่นว่าสวรรค์เมืองคน